คน ห้า ประเภทครับที่ไม่ควรทำศัลยกรรมความงามเลย ลองเช็คกันดูนะครับว่าคุณเป็นคนประเภทนั้นหรือไม่ครับ คนประเภทแรกครับคือคนที่คาดหวังเกินความเป็นจริงครับ หลายคนพออยากจะทำศัลยกรรมก็ไปดูรีวิวสวยๆงามๆมาเยอะครับ แล้วก็อยากจะทำให้ตัวเองเหมือนดาราเหมือนนักแสดง แต่จริงๆแล้วการทำศัลยกรรมความงามครับ มันต้องทำให้เหมาะสมกับโครงสร้างของแต่ละคนด้วย เพราะว่าสรีระร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ดังนั้นคนที่สนใจทำศัลยกรรมจึงควรจะมาปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ ตรวจวิเคราะห์ว่าเราสามารถทำศัลยกรรมได้ประมาณไหน แล้วก็คาดหวังตามความเป็นจริง จึงจะเหมาะสมสำหรับการทำศัลยกรรมครับ คนประเภทที่สองครับคือคนที่ยังไม่มีความพร้อมด้านจิตใจครับ หลายคนครับพอจะทำศัลยกรรมก็รู้สึกกลัวนะครับ รู้สึกวิตกกังวลนะครับ อันนี้แสดงว่าเรายังไม่พร้อมด้านจิตใจ ถ้าคนที่มีลักษณะแบบนี้ครับ ก็แนะนำให้หาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนนะครับ พอเรามีข้อมูลครบถ้วนและจิตใจเราพร้อมไม่วิตกกังวลไม่กลัวละ อันนี้ถึงจะเหมาะสมสำหรับการทำศัลยกรรมนะครับ คนประเภทที่สามครับคือคนที่ไม่มีเวลาครับคำว่าคนที่ไม่มีเวลาคือไม่มีเวลาในการพักฟื้นหลังการผ่าตัดครับ การทำศัลยกรรมความงามเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการพักฟื้นหลังผ่าตัดพอสมควรเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าศัลยกรรมอะไรครับ ยิ่งเราทำผ่าตัดใหญ่ศัลยกรรมใหญ่เนี่ยก็ยิ่งต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนานพอสมควรเลย ดังนั้นสำหรับคนที่ทำงานต่อเนื่องเลยแล้วหาเวลาที่จะพักฟื้นไม่ได้เนี่ยอันนี้หมอถือว่ายังไม่เหมาะสมในการที่จะทำศัลยกรรมความงามนะครับ คนประเภทที่สี่ครับคือคนที่ร่างกายยังไม่พร้อมครับ บางคนมีปัญหาด้านสุขภาพร่างกายนะครับ มีโรคประจำตัว จริงๆแล้วการทำศัลยกรรมความงามครับไม่ใช่เรื่องที่เร่งด่วนนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีโรคเนี่ยควรรักษาโรคต่างๆให้หายก่อนครับ คนที่มีโรคประจำตัวควรจะบอกหมอนะครับว่ามีโรคอะไรบ้าง ถ้าโรคสามารถควบคุมได้รักษาให้ดีขึ้นได้ ควรจะรักษาตรงนั้นให้หายหรือรักษาให้ดีก่อน อย่างเช่นเป็นโรคความดันครับ ควรจะควรควบคุมความดันให้ดีก่อน เป็นโรคเบาหวานควรจะควบคุมน้ำตาลให้ดีก่อน ถ้าเราควบคุมได้นะครับ สุขภาพร่างกายเราพร้อม อันนี้ถึงจะเหมาะสมสำหรับการทำศัลยกรรมความงามครับ และคนประเภทสุดท้ายครับที่ไม่จำเป็นต้องทำศัลยกรรมความงามนะครับ นั่นคือคนที่มีความสวยหล่อหรือว่าพึงพอใจในรูปร่างหน้าตาตัวเองอยู่แล้วครับ ไม่ว่าเราจะรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็ตามครับ แต่ถ้าเรามีความพึงพอใจในสรีระร่างกายของเราแล้วนะครับ การทำศัลยกรรมความงามก็ไม่มีความจำเป็นสำหรับเราเลยนะครับ